ครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจลําเพลิน Official นะครับ ลากมาหาอิหยังเนี่ย
ลากมาอะไรกินค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปวดแอวมาก
เป็นหยังปวดแอวเว้าดู
โอ้ยก็เขาตีกันเนาะสูเมื่อคืนน่ะ ตีกันบ่พอได้มุดมาขางเต็นท์อีกไม่ก็ล่มทับบัดนี้
เออ เจริญ เมื่อคืนทักไปหาเขาตีกันใส่ตินาง
กำลังรอขึ้นฉากห้าอยู่
แม่นพะนะ
ไม่ใช่ฉากห้าหรือฉากสี่เนี่ย
นั่นล่ะผู้ดวงดี
ก็งงเออมาตีกันกันตรงนี้เอาไว้ก็โดนไฟมาโอ้ยอยากกินส้มตำอ่ะ
สารภาพความผิดมาดูมื้อนี้ตื่นจักโมง มันนอนข้างข้างข้อยนี่ล่ะพี่น้อง
หายหมดแล้ว
อุ๊ย ต่างหู
นี่มันมีซูชิ
ก็ช่างค่อยมาซื้อขากลับ เพราะว่าไม่มีตังค์สดเลย
ไม่มีเหมือนกันอยากได้คอนแทค
เซาแหน่ใส่ตาอิหยังก็บ่รู้ สีฟ้าสีเหลืองอยู่ซุมื้อ
เนี่ยคือฟูจิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกกู
เออจังเลย
ตั้งไหนยังไก่กู
เอาบูบูมึงเนี่ยนี่
เนี่ยครับพี่น้องหลายหลายคนถามหาคิดฮอดคิดถึงลูกสาวหล้าไปไสน้องปายไปไส
ปวดหลังอ่ะ
มันก็อยู่นำข้อยนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่าย
ก็
ได้กับพากันนอนเนาะ
นอนใช่
แม่นอยู่นำกันที่ใดก็มีแต่นอนกับนอน
พากันนอน ปวดหลังนี่หรือ
มันเขียวมันหยังบ่
ไม่รู้ว่ามันเขียวหรือเปล่า แต่ว่ามันปวด มันจับแล้วมันปวด
อื้อ ไปเอายามาทา มีอยู่ ซื้อมาไว้หว่างที่ว่า อั่นขาบวม
งงมาก มันออกไปปุ๊บตำรวจแล่น หลังเวที
ตีกันดู๋อยู่บ่แม่นติมื้อคืน
แมนแมนแมนตีกันดูเยอะแต่ไม่รู้ว่าตีกันตอนไหนเพิ่งมารู้ตอนที่มันมุดเข้ามานี่แหละว่าตีกัน
บ่รู้แหล้ว นอนฟังอยู่เทิงรถอยู่
กำลังนอนเล่นโทรศัพท์อ่ะไปดิไม่ลมทับปุ๊มัน
<laughs> อั่น เห็นเมื่อคืนบ่เต็นท์พี่วัด อั่น คือจั่งเสาหักแท้ แม่นบ่
เต็นท์พี่วัดไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าเต็นท์ฉันเนี่ย
ไม่เต็นท์เต็นท์อื่นไม่
เอ้า
ผ้าเต็นท์เปิดเลย
เป็นไรหรอก
คือจั่ง คือจั่งเห็น
ผ้าเต็นท์หลุด
อั่น เต็นท์หนึ่งที่ว่าขามันหายไปครึ่งหนึ่ง
บ่แน่ใจไม่ไม่น่าจะไม่ใช่เต็นท์ที่วัดแหละ
ติ อยู่ฝั่งครัวแหม
ถ้าอยู่ฝั่งครัว ไม่ใช่ ไม่ใช่เต็นท์พี่วัดเพราะเต็นท์พี่วัดอยู่ติดกับฉันเพราะตรงนั้นมันไม่มีครัว
เรื่องวิ่งหนีนั่นเหรอ
เอ้า แล้วรูปไผ รูปโปสเตอร์ม่วงม่วง
ผู้ใด
บ่แม่น หรือว่าอ้ายต้นวะ จักพี่วัดจักพี่ต้นบุ
ว่าพี่วัดนั่งนั่งติดกับเราเนาะเต็นท์อะ
ใช่ใช่ที่วัดนั่นถือเรา
เมื่อคืนก็มาจะกระจี้เอวฉันอยู่เว้ย
อ้าย อากาศมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเลย
แต่ว่าก็เป็นเย็นๆนะโอ้ยชามือโอ้ยอยากกิน
เอาละห้าสิบบาทครับ
เฟรนช์ฟราย
ห้าสิบครับ เอามีผงยังไงครับ
ว่างหั้น
เอาบาร์บีคิวครับ
ว่างหั้นออกมาซื้อบาร์บีคิว
เอาเอาบาร์บีคิวนะครับผม
ว่างหั้นออกมาซื้อบาร์บีคิวร้านหม้องนั้น
บ่
ชะ ซอสฉ่ำมาก หมูนุ่ม
อืม
เอาไปกินกับข้าวเหนียว
ซอสฉ่ำ ซอสฉ่ำมาละ
เอ้า ก็พูดไทยไม่ถ่องเนาะ
นี่ ถ้าพูดไทยไม่คล่องก็พูดตามพี่นี่
มันบอกว่าให้ซื้อมันบอกให้ให้ไปซื้อซามะนาวนำ
เออ กูเข้าใจ กูหูอยู่บอกเธอเดียวกูหูจักละอย่ามาแต่ง
เมื่ออย่ามาแต่ง
อือ
ห่วย
อือ อืออือ
ตีกันแล้วหมอลำตีกัน
หมอลำกับหมอลำตีกันแหม่บ่ต้องห่วง
ตีกันแทนแล้วหน้าร้านนั่งซื่อซื่อว่าติ
คือเขานั่งสียองกันเอง
โอ๊ย
ขนาดหัวเราะยังปวดเลยเนี่ย
มัน
ลงไปปุ๊บยี่สี่นะเลยนะฮะนี่มันซื้อว่ะทั้งนั้นสีตีกันเองว่ะ
นักดนตรีกับหมอลำสิ
เออนักดนตรีกับหมอลำสีตีกันเอง
อาการเดี๋ยวนี้มันบ่ไอแล้วเดะ มันคาเสมหะเดะนี่ มัน
แต่ฉันน่ะมีไอ
สำลักเสมหะ
ใช่มันมันมันคาขี้กระถือขี้กระถืออะไร
แม่น
อีหากับว่าไอใส่กูได้ฝ่ายมึงนี่
ติดไข่มาจากมึงไหนยังว่าเศร้าอยู่
แล้วก็มาไอใส่กู โอ้ย
ติดไปติดมานี่แหละไม่
อือฮึ ผู้หนึ่งเป็น ผู้หนึ่งเป็นต่อซี้บ่
เอามาติดฉันเนาะ
กินยังกินก๋วยเตี๋ยวบ่เพื่อนก๋วยเตี๋ยวบ่
ไปกินส้มตำเอาที่งั้นก็ส้มตำไปสั่งไปกินนู่นไหมล่ะ
สิตำบักหุ่งแม่นบ่ ร้านตรงข้ามพู้นน่ะแซ่บ
เหรอ
ปลาร้าเลาหอม
กินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ เอองั้นกินก๋วยเตี๋ยว
ไปทำมานั่งอยู่
ร้านป้าโป่งอยากยิงนกกระตา แต่ว่าย้านเจ้าของได้
เศร้าแน่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวกัน
กินก๋วยเตี๋ยว สิกินก๋วยเตี๋ยวว่าติ
เอากินร้านไหนดี
มันมีแชมป์กับร้านเนี้ย สิกินแชมป์หรือกินใด
แชมป์ แชมป์อร่อยนะ
ถ้าสิกินแชมป์ต้องเข้าไปข้างใน เพราะว่าแชมป์มันอยู่ข้างใน
ก็นี่ไง
เออเนาะ
โอ้ย
เอ้า บ่น่าดอก ไป คันซั้นก็ไปหาเบิ่งแชมป์
เพื่อน กินร้านนี้เด้อ
เอฟ ฮะ อิหยัง อิหยังอะ อ๋อ มี เอ๊ย มีโลโก้ด้วย
เฮ้ยน่ารัก
Work อะ
หอยเป็นตาแบบ
มองหอยแบบดูธรรมชาติมาก
โนเอามีขาวถ้วยหนึ่งค่ะ กินเหมือนบ่ลูก แม่ค่ะ
เอาคุณเนี้ยคุณเสร็จได้ไหม
หัวแต่สังเกตชุดเดะนี่ มื้อนี้คือใส่ชุดคือครูแท้
มันเป็นเอี่ยม
คือหยังก่อนคือหยังก่อน
ครู
มันจะก็คือฐานห่างไง
อ้าววันนี้
ไม่ได้บุลลี คือคำชม วัตถุโบราณ
โหไปใหญ่แล้วน่ะ
ถาดห่าง
ไปใหญ่แล้วน่ะวัตถุโบราณอ่ะ
ปลาเจ็บอ่ะให้ก่อนไหม
สอดมันแตก
แต่ก่อนไหม
เอาก็นี่
ขอบคุณจ้ะแม่
อ๋อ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 ทำลายข้าวของ มานั่ง
ฮะ
มานั่ง
เดี๋ยว
อยู่ในนั่ง
กำลังจัดสรรปันส่วนที่อยู่
เอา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 นี่ก็ทำลายทรัพย์สินแล้วนี่
ในชามะนาวที่ไหนเขาขายชามะนาววะ
มันบอกว่าถ้าไม่มีชามะนาวก็เอาน้ำอะไรก็ได้
อะยังก่อน
มันบอกว่าถ้าไม่มีชามะนาวเอาน้ำอะไรก็ได้
บัดทีนี้พี่น้องก็สิเซาคิดถึงแล้ว อะไรอะ เอามาส่องใกล้ใกล้ดิ ปลาเผา
มีไข่ด้วย
ต้องกินอัน อันนี้เด้อ
หมูกระทะ
บ่แม่นบ่แม่น
อยากกินหมูกระทะ
เขาเอิ้นปลาอิหยังวะ จำชื่อมันบ่ได้แหม
เนี่ยอยากกินเนี่ยอ่ะ
ต้องกินปลาตะเพียนเผาเกลือ
อยากกินเนี่ย ไม่แต่อันนี้มันมีไข่ไง
โอ้ยปลาเข็งปลาเข็งไงปลาเข็งไงเนี่ย
อยากกินอยากกินอยากกิน
ปลาตะเพียนเผาเกลือ
เออ
อันนี้กูอยากกินทุเรียนหมูกระทะเนี่ย
เออ อยากกินโดนแล้วมันบ่มีให้กินจักเทื่อ
นั่นแหละ
อ้าว บัดนี้สิลงแล้วเดะนี่
มันก็ว่านั่นเหรียญใส่บ่เคยพองานโซนในเมืองจ้าเกิดอยากกินหมูกระทะยัง
อีหลีอยากกินอีหลี
แม่น นี่รัน นี่รันมานี่คืออยู่ป่ามาแบบ
เรา
เป็นเวลานาน
เกือบเดือนแล้ว
เราบ่นเราบ่นอยากกินแบบ โอ้โหบ่นแทบทุกวันแล้วมั้งอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะเนี่ย
เออ เดี๋ยวก็ได้ลงโคราชแล้ว
โอ้ย
โคราชอั่น
เอ้ย
อิหยังนะ จักราช
หนูสั่งมีขาว
แม่นบ่
หนูสั่งมีขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเฮ็ดมาก็ได้อันนี้
คนเดือนอืม
โอ้ยแม่
แม่รักกู
โอ้ย รำคาญเสมหะ โอเค ลงไว้แล้วคลิปเนี่ย พี่น้องคือสิหายคิดฮอดแล้วล่ะ
ก็หนูก็บ่ได้ไปไสนะคะ ก็อยู่นี่แหละค่ะ ก็แค่นอนนำกันแต่ว่าก็นอนค่ะบ่ได้ถ่ายคลิป
กลับบ่ได้ไปไสค่ะ อีปายนอนบ่ตื่นจักเทื่อ
มันบ่ตื่น บ่ปลุกมันมาเทื่อบ่ถ่ายคือกัน
แม่น
มันบ่ตื่นก็บ่ถ่ายคือกัน
เอาเชื่อบ่ว่า ตื่นตื่นมาหาโมงครึ่งมันโทรมาถาม มึงตื่นยังโทรหาว่าตื่นยังได้แต่ว่าเจ้าของฮุกก็ตื่นแหม
แล้วมันก็นอนต่ออีก
นอนต่อ
เป็นจั่งซั้นล่ะ ชีวิตนี้มีแต่นอน ถ้าสม ถ้าสมมุติสิถ่ายเด้อรอบหน้าสิถ่ายมันนอนถิ้มไว้ ไลฟ์สดก็ได้ถ่ายมันไว้
แม่น
เออ
ว่ามันสิตื่นจักโมง
ให้พี่น้องหายกินหอดมันเลย
มันสิตื่นจักโมง
แม่มีกะปิมีพริกด้วยไหมแม่
โอเคครับพี่น้อง
มันสินอนอ้าปาก
พริกก็มีเนาะ
ลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ